จะตัดให้คุณแม่เอง หนึ่งสองสาม ดูโน้ตดูโน้ตเรมีมีมีสองสามสามสาม สอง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  มีซ้อนซ้อนสามห้าห้า ต่อไปลูกบรรทัดที่สี่ลูกมีเรโดสามสองหนึ่ง นิ้วกลางลูกมีเรโด มีเรโดติดกันลูกสามสองหนึ่ง เลมีมีมี สองสาม เล มี มีเลเลมี เลเลมีมีครั้งเดียวลูกแล้วก็เลโดลูกเลโด ใช่ลูกประมาณนี้ประมาณนี้
เดี๋ยวไม่เป่าเลย
แต่เป่าเพราะว่า